สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์ พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สบายดีพี่น้องเมิดทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับเด้อ มื้อนี้พบพ้อกับช่างโรจน์และช่างโหน่งคือเก่าครับผม ตอนนี้กำลังประกอบเสาตุ๊กตาขาเกนะครับเนาะ เพื่อที่จะวางค้ำยันไม้แบบครับผม นี่ครับ แล้วก็ได้ไม้แบบ เศษไม้เศษหยังที่มีใช้นี่แหละครับ มีอันใดเราก็ใส่ตัวนั้นครับผม มีไม้ไผ่ก็ตัดไม้ไผ่มาใส่ครับผม นี่ครับ ช่างโหน่งกำลังยึดด้วยตะปูแม็กลมเบอร์ 30 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ก็เป็นเสาค้ำตุ๊กตา เพื่อรองรับไม้แบบคานบนของเราครับผม คานบนต้องทำอย่างนี้นะครับเด้อ ยึดจังใดก็ได้ครับ ว่าให้มันแข็งแรง หรือว่าเรามีไม้มีเหล็กเราก็ใส่ได้หมดครับ เรามีไม้ไผ่แล้วก็ใช้ไม้ไผ่เด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับ ตอนนี้ช่างไข่ต้มก็กำลังตัดไม้เสาค้ำเป๊กครับผม นี่ครับ แบบเสาของเราก็เป็นรูปเป็นร่างประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ช่างโหน่งก็ทำการเย็บนะครับผม อันนี้เป็นเสาค้ำยันของโครงข้าวแบบพื้นนะครับเด้อ นี่ครับผมพามาชมการตั้งเสาตุ๊กตา เพื่อรองรับเนื้อปูนนะครับเนาะ ทำแบบเสร็จแล้วก็สิได้เทปูนมื้อนี้ครับผม ช่างไข่ต้มกับช่างโหน่งว่าบ่แล้วบ่เลิกว่าซั่นมื้อนี้ สิ 3 ทุ่มก็อย่าว่าซั่น <laughs> จะ3ทุ่มกะย่าว่าซั่น ต้องเอาให้แล้วเพิ่นว่า ได้บ่
ได้
โอเค พอดีบ่ เออ แกม บาดนี้ก็เอา นี่ไข่ต้ม ตัวซอยมานี่ ไม้ไผ่ ซอยเหือนมานี่เลย ผ่าเลย ผ่าเลย ผ่าเคิ่งเลย หืม เออ นี่ล่ะ เอาเสียบเข้านี่ เอาเสียบเข้านี่ เนี่ยมาบาดนี้ นั่นดี เออ เราต้องพลิกแพลง เอาครับ ครับ หลังจากช่างโหน่งและช่างไข่ต้มทำการยึด นี่ครับ ยึดไขว้กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ทั้งท้องคานแล้วก็พื้น ท้องพื้นนะครับเนาะ เพิ่นก็สิยึดสานกันไว้แบบนี้นะครับเนาะ ก็จะดูแข็งแรงครับผม เพื่อรองรับน้ำหนักของปูนซีเมนต์เด้อครับเด้อ ส่วนด้านนอกแบบก็จะค้ำยัน ใช้เป๊กค้ำยันแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ด้านล่าง นี่ครับ ก็จะรองรับน้ำหนักของพื้นซีเมนต์ คาดว่าน้ำหนักเป็นตันเลยทีเดียวครับในนี้ นี่ครับ ใส่วัสดุที่มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ก็เป็นไม้ไผ่ครับผม ไม้ไผ่ นี่ครับ ไม้ไผ่เพิ่นบ่อึดบ่อยากนี่ครับ นี่ครับ มีอยู่สองกอ ก็ตัดมาประมาณสักบ่ถึง 10 ลำนะครับ นี่ครับ เพื่อตั้งเสา นี่ครับ ขาเกด้านนอก ก็จะยึดประมาณนี้นะครับเนาะ ครับ นี่ก็เป็นพื้นบนนะครับเนาะ พื้นบนก็ใส่วัสดุที่มีคือกันครับ บ่ว่าสิเป็นเศษไม้อัด เศษไม้กระดานต่างๆ ครับผม ตัดปะมาใส่กันครับผม เพื่อวางเป็นพื้นระนาบ ส่วนอยากให้พื้นสวยก็ใส่ไม้อัดเด้อครับเด้อ ไม้อัด ลงทุนซื้อไม้อัดสักแผ่นหนึ่งสองแผ่นครับผม มาปูพื้น พอเฮาเทปูนซีเมนต์แล้ว เฮาลอกออก มันกะเนื้อล่างเขาก็จะเนียนสวยเนาะครับเนาะ ส่วนอันนี้ไม่เน้น บ่เน้นสวยครับผม เพราะว่าคือสิบ่มีไผส่องเบิ่งอยู่ทางใต้หรอกเนาะ จากนั้นแล้วเขาก็ ตัดเหล็กสานเลยครับ งอหัวงอท้าย มัดเข้ากับ เหล็กคานเลยครับ ระยะห่างก็20เซนเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ20เซน20เซนนี่ครับ ระยะห่างที่มาตรฐานก็จะอยู่ที่20เซนครับผม มัดเสร็จเรียบร้อยจังสิได้ผสมปูนครับ คือคำเหรอเนาะมื้อนี้เนาะ ไหวบ่ บ่ไหวก็สิเทมือไหมแม่นบ่ มัดแล้วนี่เฮาก็สิมืดพอดีเดี๋ยวนี้ เอาละครับพี่น้องครับ ตัดเหล็กเสร็จเรียบร้อยครับผมช่างไข่ต้ม ช่างโหนงเพิ่นก็พากันมัดแล้วครับที่นี่ นี่ครับสานไปถี่ยิบเลยครับผม เหล็กนี่ก็ขนาดเหล็ก3 หุนเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ใส่เหล็กใหญ่ๆเลยจังแข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้เยอะครับผม ครับ ความห่างของตาก็ประมาณ20เซนครับผม20เซนใส่ไปเลยพอเราตีแบบไว้แบบนี้เนาะครับเนาะ ตีแบบไว้แบบนี้แล้วก็ นี่ครับ วัดขนาดความยาวความกว้างแล้วก็ตัด เหล็กก็เราก็จะงอด้านหัว แบบนั้นนะครับเนาะ งอหัวท้ายนะครับเนาะเพื่อการยึดเกาะครับผมนี่ครับ งอหัวนี้ หัวนี้ก็งอแบบนี้นะครับเนาะ เพื่อถูกหลักการยึดเกาะของปูนซีเมนต์ครับผมหินทรายปูน ก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ ครับผมก็จะแข็งแรง ทนต่อการยืดหยุ่นของซีเมนต์ นะครับเนาะ นี่ครับ วันนี้ช่างไข่ต้มกับช่างโหน่งเพิ่นสิพากันเทเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ขณะนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกาแล้ว เพิ่นก็บ่ยอมครับผมบ่ยอมเลิกว่าซั่นโอ้ เนื่องจากว่ามื้ออื่นเพิ่นมีภารกิจครับ ภารกิจไสน้อภารกิจ ไปคุยผู้สาวทางไหนน้อ
เก็บยางครับ
ตัดปาล์มขายครับ
โอ้ธุรกิจ
โอ้กิโลละ 6 บาทเจ้า
โอ้เพิ่น มีสวนปาล์มเด้อช่างไข่ต้มนี่ครับป้าดโถ มีสวนปาล์มจักไร่ก่อ
โอ้ย250ต้น
250ต้นจักไร่ฮะ
ประมาณใน4 ไร่ 5 ไร่ล่ะ
4-5 ไร่นี่บ่
แล้วก็เครื่องหนึงก็ยางเพราะอยู่หันมั้น10
โอ
ไร่
โอ้ปลูกทั้งยางปลูกทั้ง
เออ
อันนี้พร้อม
บ่ได้หลับบ่ได้นอน <laughs> กลางเว้น
โอ้ ส่วนช่างโหนงมื้ออื่นเพิ่นก็สิไปเก็บยางคือกันครับ
หาคนใส่ปุ๋ยซอยอยู่
ภารกิจเพิ่น บ่ โอ้เว้าอยู่นี่หาคนใส่ปุ๋ยซอยพร้อมบ่โอ้เอา FC ท่านใด สนใจเด้อครับเด้อ
เออยังปานพฤษี
สั่ งไข่ต้มเพิ่นยังบ่มีผู้เก็บยางซอยครับเอาเก็บปาล์มซอยครับมื้ออื่น <laughs> รับสมัครจักคนก่อน
คนหนึ่งเหรอ
มันนี่ก็
บ่าโอ้โอ
คือจะประมาณลูกจ้างด้วยเนาะ
้ <laughs> ไปเก็บยางหรือไปเก็บหยังเนาะผู้เดียวเนาะไปเก็บหลายๆตัวเนาะ <laughs> โอ้ได้การครับผมมื้อนี้คือสิได้ไต่ไฟเทพุ่นล่ะครับมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นสิเอาให้แล้วเรียบร้อยเลยครับผมมื้อนี้โอ้ สั่งไข่ต้มกับสั่งนองเพิ่นขยันครับ ดีดเป็นดีดมื้อนี้โอ้ กาแฟยี่ห้อนี่ดีดขนาดเนาะ
ย่อ ย่อครับ
<laughs> โอ้ได้การครับพี่น้อง
ลืมแล้ว
มัดเหล็ก อ้าว
จัดชุดเลย
อยากให้พี่น้อง
<laughs>
พี่น้อง FC ท่านใดที่ มันบ่แม่นไข่ต้มบ่แม่น
มันลงมา
โอ้ว่าถึงเรื่องแล้วนะ มือสั่นเด
<laughs> กำ
้
ลังว่าสิโชว์แหม
<laughs>
<laughs> เอา ถือบ่หั่น เอาอันนั้นห้องต่อ เอาครีมเอาหยังห้องก่อนก็ได้ แม่น
เอาท่าไม่ก็ได้
เดี๋ยวสิเอาอัน ก่อนในห้องเด้อ เอา ห้องแบบมันสูงมันยังมัดง่าย
ลงเลยเห็นว่าลงก่อนเลย
นี่ครับ เพิ่นมัดเพิ่นก็สิมัด เป็นกากบาทเนาะครับเนาะ วิธีมัดลวด ที่ถูกต้องมัดให้เป็นกากบาทแล้วก็ กากบาทคือเครื่องหมายคูณนั่นแหละครับเอาครับเบิ่งซาๆครับเอา
ไหนๆก็
เดี๋ยวสั่งไข่ต้มรีวิวให้ดูวิธีมัดลวดแบบถูกวิธี หรือว่ามัดลวดแบบเทพๆ จังหน่อย FC ผู้เพิ่นเป็นช่างเพิ่นสิว่าว้ายคือล้าสมัยแท้
เขามีเครื่องมัดอะไรเจ๊ เงี้ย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 
<laughs> เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องอิ่วเอาแล้วว่าเจ <laughs> นี่ครับ ส่วน ผู้ลางคนเพิ่นก็เชื่อม
อืมเนี่ย
เอาลวดเชื่อมเชื่อมเอาแต่ว่ามันบ่ค่อยอันนั้นเด้ ลวดเชื่อมนี่ ลวดเชื่อมมันสิกิน ไฟมันสิกินไปนี่ เหล็กมันสิดุ้งคงยองแข็งแงงเด้ สังเกตเบิ่งเด้อ ผู้ใดที่เพิ่นนั่นเอา ลวดเชื่อมเพิ่นก็สิเชื่อมนี่ตูด ตูดตูดครับ เหล็กพอถึงไฟมันสิกงคงยองแข็งแงงแหละครับ ก็ บ่ค่อยถึกหลักปานใดครับ ถึกหลักที่สุดก็คือมัดลวดนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ลวดคือหยองแท้มันน่ะ
ของนางติงไปกันไป
นางเต็งมันไหวเว้ยเนาะ ที่มัดหมองมีคอนไว้ก่อน
อืม
พอมัดหมองมีคอนแล้วเราก็ย้ายคอนออกไปไปห้องทางพุ่น ตอนนี้เพิ่นก็ทำการมัดได้ครึ่งทางแล้วครับผม อีก15หรือ20นาทีเพิ่นก็สิมัดสุดนี่แหละครับ มัดสุดนี่ช่างโลดก็สิไปเอาหลอดไฟครับ เอาหลอดไฟมาไต่
อย่าลืมมิกเซอร์นะ
เพราะว่ามื้อนี้คงสิมืดครับ คงสิมืดครับมื้อนี้ อาจจะ 3-4 ทุ่มก็บ่ย้านสั่งไข่ต้มเพิ่นว่าแต่มันแล้วว่าซั่นโอ้ เจอ ทีมงานขยันแบบนี้โอ้ สั่งโหลดมากขนาดครับได้การโอ้ยสุดยอดสุดยอด เอาหยังก่อนมิกเซอร์มื้อนี้
ง่วงมากเลยดิ
หมกทั่วดินมาแล้
มักถั่วดินบ่ห่วย
ว
ไม่ก็ดี
โอ้ยเมื่อยๆยังสิมาหยำมักถั่วดินอยู่ <laughs> เอาโปเตโต้ไว้หยังไปสั่งสรรค์ว่าไรวะ
เออ ได้
<laughs> ยังสิมาอันแกะเม็ดแตงโม <laughs> มายำมักถั่วดินเนี่ยอู้มันหมดสมัยล่าหลังแล้ว <laughs> ต้อง กุ้งตัวใหญ่ๆปูตัวใหญ่ๆมันแหม
ทั่วดิน
<laughs> สดเทละคำเลย เอ้ยเรามาสมปากแล้วครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ขออำลาพาจากพี่จากน้องไป
น้ำลายไหลเลย
แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้หยุด1 วันเนาะครับเนาะเพราะว่าเทปูนเสร็จแล้วกะ สิให้การ ปูน ให้ปูนมันเสร็จโตครับพี่น้องให้ปูนมันเซ็ตตัวก่อนสัก 3-4 วันหรืออย่างน้อยก็เป็นอาทิตย์พุ่นละครับ เพราะว่ากสิช่างโรดกสิมาทำการ ยามมื้อเช้ากสิมามาร์กบ่ม ปูนซีเมนต์การบ่มปูนซีเมนต์นี่เอาไข่ต้มฮู้ว่าบ่มแนวใด
เอาน้ำบ่ม
เอาน้ำบ่มเอากระสอบปานมาเต็งไว้สีดให้เปียกๆไว้ บ่มให้ซีเมนต์มันแข็งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้ามันแห้งมันสิเปราะ เราก็ต้องทำการบ่มไว้ก่อนครับพี่น้องเอาท่านใดที่กำลังทำบ้านอย่าลืมเด้อ เทปูนเทหยังแล้วเราต้องทำการบ่มก่อนครับพี่น้องบ่มซีเมนต์ให้มันแข็งครับผมโดยการรดน้ำเช้าเที่ยงเย็นได้เป็นแห่งดีครับผมถ้าบ่มีเวลากะ ยามมื้อเช้าเทื่อนึงยามมื้อแลงเทื่อนึงครับผมโหดให้มันเปียกมีกระสอบปานกระสอบหยังกะมาปกคลุมไว้ครับผมผ้าห่มขี้ง่าก็ได้ครับที่บ่ได้ใช้แล้วผ้าเศษผ้าหยังก็ได้ครับ มาปิดทับไว้แล้วก็ น้ำฉีดพรมเช้า15นาทีเย็น15นาทีหรือ20นาทีก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่คือการบ่มปูนซีเมนต์ที่ถูกหลักและก็ถูกวิธีตามขั้นตอนนะครับเนาะถ้าเราเทปูนแล้วปุ๊บมื้ออื่นแกะแบบเลยนี่บ่ได้เลยพี่น้องเราต้องทำการบ่มเลย บ่มซะก่อนครับเทปุ๊บเนี่ยบ่มซีเมนต์ไว้เลยครับยามมื้ออื่นเช้ามาสีดน้ำบ่มซีเมนต์ให้คอนกรีตมันแข็งตัวเนาะครับเนาะบ่แม่นว่าเฮาเทแล้วมื้ออื่นเช้าเฮามาแกะแบบเอาถังมาตั้งเลย บ่แม่นนะครับ ปูนซีเมนต์มันต้องบ่มแล้วก็ให้มันเซ็ตตัวก่อนครับผมสักอาทิตย์หนึ่งเป็นอย่างน้อยเนาะครับเนาะถ้าเฮาบ่มแล้วมันสิแข็งเนื้อมันสิแข็งเนาะครับเนาะเนื้อปูนมันสิแข็งคอนกรีตแข็งตัวนี่ก็โอ้ได้การเลยครับบาดเนี่ยมันจังสิรับน้ำหนักได้ดีครับผมถ้าเฮารื้อแล้วแกะแบบแกะหยังออกแล้วเอาถังมาใส่เอาน้ำมาใส่นี่เลยโอ้รับรองครับ พังอื้อลงเลยในตอนนั้นเลยครับผมเอาจังใดก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่าน คลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะรอติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อตอนประกอบถังตอนประกอบเครื่องกรองหินถ่านต่างๆและก็ทรายนะครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่ ในเวลาประมาณเดียวกันนี้เนาะครับเนาะอาจจะเลทจะซ่าแน่กะอย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะบางมือก็ตัดคลิปแล้วเร็วบางมือก็ตัดคลิปบ่แล้วก็บ่ได้ลงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายนี้บ่มีหยังฝากตอนพี่น้องกะคือเก่าครับเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง ร่ำรวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแซ่บนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน โอ
มัน้เลขออกหยังมื้อนี้
สั่ง เลขบ่จักได้เลขก็ได้โอ้เลขเบอร์ก็บ่ได้ซื้อเลยสั่งโหลดก็ได้เอ้าพี่น้อง FC ท่านใด ถูกหวยรวยเบอร์ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
วันที่ 1
โอนมาให้สั่งโหลดใส่น้ำแน่ <laughs> เอาขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ ช่างโลดด้วยดีเสมอมาสำหรับคลิปนี้ ม้าที่วิ่งเร็วยังแพ้ลาเพราะว่า ลาไปก่อน สวัสดีครับ